เอาหนูรู้จักเขาเหรอ
ไม่
ฮะ
ไม่ พี่
เอาหนูรู้จักเขาเหรอ
ไม่ พี่
เอา
เขาจะเดินมาคนนึงแล้ว
อะไรนะ
เขาจะเดินมาคนนึง
เขาจะเดินมาคนนึง
เสื้อสีเขียว
ไหน
นู่น
อุ้ยไหนแม่ดู อ๋อ พี่เขาเป็นชุดเนตรนารีลูก พี่เขาเป็นชุดเนตรนารี
แล้วหนูจะเรียกเขา
อะไรนะ
ถ้าเขาเดินมา
อะไรนะ
ถ้าเขาเดินมาถึงนี้ จะเรียกเขา แม่คะเขามาเดินมาไหม
เดินมาค่ะ หนูก็ถามพี่เขาดีๆสิลูก พี่ชื่ออะไรคะ ร้องเสียงดังแบบนี้พี่เขาก็ตกใจสิลูก
พี่เขาก็เดินผ่านถ้ารู้เสียงดัง
ใช่ พี่เขาก็จะวิ่งเลยอ่ะ
พี่ชื่ออะไร
เอา <laughs> ดูลูกฉัน อะไรนะลูกถามพี่ใหม่พี่ไปแล้ว เอาพี่เขาไปแล้ว